วันนี้เราก็มาอยู่กับการ์ดจอค่ายแดงหรือว่าค่าย เอ เอ็ม ดี นั่นเองครับ เราได้อยู่กับการ์ดจอ Rx หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิป test เกี่ยวกับการเล่นเกม Monster Hunter Wilds นะว่าการ์ดจอค่ายแดงที่ผมใช้ใบนี้เนี่ยใช้เวอร์ชัน driver อะไร แล้วก็เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง setting ตั้งค่าเนี่ยเป็นยังไงจะลื่นหรือเปล่า และถ้าถามว่าทำไมผมถึงใช้ทั้งแดงและเขียวเอาตรงๆนะครับผมไม่ได้ติ่งค่ายใดค่ายหนึ่งเลย ผมใช้ได้ทั้งสองค่ายนั่นแหละครับ เลือกซื้อตามความคุ้มค่าแล้วก็เงินในกระเป๋าของเรานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มองว่าดีและคุ้มค่าเนี่ยเราก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหากับการใช้ driver ค่ายแดงแล้วรู้สึกว่ามันติด bug บ่อยนู่นนี่นั่น เล่นเกมแล้ว crash บ่อย เอาตรงๆนะจากประสบการณ์ที่ผมใช้มากับอีกเครื่องนึงเนี่ยกับในหลายๆเคสที่เราใช้เล่นเกมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังมีปัญหาอยู่เล็กน้อยครับ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆ frame rate มัน drop มันร่วงแล้วมันก็กลับไปกระตุกกระตุกเป็นบางช่วงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคนที่ใช้การ์ดจอค่ายแดงเนี่ยอาจจะต้องลบถอน driver ติดตั้ง driver ให้เป็นเท่านั้นเองครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่ driver เวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยเราเล่นแล้วโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเราอัปเดตขึ้นมาแล้วเนี่ยเอ้ากลับมีปัญหาซะงั้นเล่นเกมไม่รอดซะงั้น แล้วจะทำยังไงกันดี เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าคุณลบ driver เป็นติดตั้ง driver ใหม่เป็น หาข้อมูลหาความรู้ว่าเราใช้เวอร์ชันนี้แล้วมันโอเคได้เนี่ย ผมมองว่าการ์ดค่ายแดงเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่าในราคาที่เราต้องจ่ายเลยทีเดียวครับ
ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ
ก่อนอื่นเลยเวอร์ชันที่เราจะใช้ทดสอบกันในวันนี้เนี่ยก็คือ Driver เวอร์ชัน ยี่สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง นั่นเองครับ โดยในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นในแอปพลิเคชันให้เราอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องไปโหลดจากเว็บตรงในเว็บ เอ เอ็ม ดี เท่านั้นเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โปรแกรม ดี ดี ยู เพื่อถอนล้าง driver ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลง driver ตัวใหม่นั่นเองครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ตัว quest ที่เราจะใช้ในการ test เนี่ยก็คือเจ้ากบเขียวเหมือนเดิมครับ เพราะผมต้องการ test ในเวลากลางวันนั่นเอง ก็กลางวันมันสวยกว่าเนี่ยผมจะ test กลางคืนทำไมเล่า ใช่ไหมล่ะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ test ที่ Full เอช ดี เลยนะ ผมจะ test ที่ สอง เค ล้วนๆครับ เพราะเจ้า Rx หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยมันสามารถเล่นที่ สอง เค ลื่นๆได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเล่น Full เอช ดี ได้เช่นเดียวกันเนาะ โดยการ setting ตั้งค่าของผมเนี่ยจะตั้งค่าไปที่ Lowest คือต่ำที่สุดเลย แล้วก็ปิด Frame Gen นะ เผื่อท่านใดที่ชอบแบบว่าธรรมดาเลยไม่เปิด Frame Gen ให้มันมี Input Lag เข้ามานะครับ แล้วก็ Upscaling Mode เป็นที่ Native เอ เอ เพื่อให้ภาพคมชัดที่สุด frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ นิดๆนั่นเองครับ แต่ถ้าเจอ monster เนี่ยที่มีเอฟเฟกต์โหดๆเนี่ยมันจะร่วงไปที่ สามสิบ แน่ๆครับ แต่ว่าเราก็เล่นที่ สามสิบ นิ่งๆได้นั่นเองนะ Setting ต่อมานะครับ เราก็แค่จะลดความคมชัดในส่วนของ Upscaling Mode ลงนะครับ จาก Native เป็น Balance นั่นเองเนาะ ในที่นี้เนี่ย เมื่อเราเปลี่ยนเป็น Balance แล้วเนี่ย จากเฟรมที่อยู่ประมาณ สี่สิบ เนี่ย ก็เด้งขึ้นมาเป็น หกสิบ หรือ ห้าสิบ ไปปลายได้นั่นเองครับ ผมมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นการตั้งค่าที่เหมาะสมที่สุดนะสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นแบบพลังแบบดิบๆเลย ไม่ต้องการใช้ Frame Generation ช่วยให้มันเกิด Input Lag เนาะ ดูที่ frame rate นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เจอ monster หนักๆก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนั่นแหละครับ ไม่น่าต่ำกว่านี้แล้วล่ะ ถึงต่ำกว่านี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังดูลื่นไหลแล้วก็smooth อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นงานภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่นะถึงแม้เราจะปรับ lowest อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้จอที่ สอง เค ด้วยเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครใช้ Full เอช ดี ก็ปรับตั้งค่าให้เหมาะสมได้เลยครับ ทีนี้ Setting ต่อมานะครับ ผมก็จะอัดการตั้งค่าขึ้นไปอยู่ที่ Medium นั่นเองครับ โดยที่ผมจะ Upscaling Mode ไปที่ Performance แล้วก็เป็นเปิด Frame Generation นะ ดูซิว่า Frame Rate ที่ได้เนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ภาพชัดกว่านี้เนี่ยต้องเปลี่ยน Upscaling Mode นั่นเองเนาะให้เข้าใจง่ายๆ เพื่อนๆจะได้ไปลองปรับใช้ตามที่ต้องการได้นะ อยากให้มันดูคมดูชัดขึ้น Upscaling Mode ขึ้นขึ้นลงลงตามที่ Frame Rate เราต้องการได้เลยครับ ในที่นี้เนี่ย frame rate ที่ได้เนี่ยมันอยู่ถึง เก้าสิบ กว่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย Rx หกพันเจ็ดร้อย XT กับ สอง เค ที่ Medium เนี่ย โดยการใช้ Frame Generation นะ ผมมองว่าค่อนข้าง work เลยทีเดียวครับ แล้วก็ลื่นไหลมากด้วยนะ งานภาพก็ไม่ได้แย่เลย เพียงแต่ว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพที่คมชัดมากกว่านี้ก็จะต้อง Upscaling Mode ขึ้นไปอีกนั่นเองครับ เอาละครับ เราก็มาต่อกับการ setting ต่อมากันบ้างนั่นก็คือ Medium ก็รอดแล้ว แล้วทำไม High มันจะไม่รอดล่ะครับ ถูกไหมเนาะ เพราะว่า frame rate Medium มันเยอะซะขนาดนั้นขึ้นมา High ก็คงจะไม่ได้ลดสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะ ในที่นี้เนี่ยผมตั้งค่าไปที่ High และ Upscaling Mode เนี่ยเขาก็ตั้งค่า Preset ที่เขาเซตมาให้ก็คือ Balance นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากกราฟิกจะเป็นระดับสูงแล้วเนี่ยเจ้า Upscaling Mode ความคมชัดเนี่ยยังมาอยู่ที่ระดับกลางอีกแล้วนั่นเองเนาะ ในที่นี้เนี่ย frame rate ที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นั่นเองครับ ถ้าเจอ monster ที่มีเอฟเฟกต์หนักๆ มันก็คงจะร่วงลงไปถึงประมาณ เจ็ดสิบ อยู่ได้บ้างนั่นเองเนาะ แต่ว่ามันก็สามารถเล่นลื่นอยู่ดีครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมผมมองว่ามัน work เลยทีเดียวนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเราก็มาลุยกับ Ultra กันบ้างนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมได้โหลดเจ้า High Res Texture ที่เป็นแพ็คเสริมนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กิกได้เนาะ คือผมโหลดมาเพื่อ test ครับว่าการ์ดจอ สิบสอง กิกเนี่ยมันจะ run ได้ไหม ผมก็เลยลองตั้งค่าเป็นที่ Ultra ดูครับ Texture Quality ของเราด้านล่างเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ High Medium Low Lowest อีกต่อไปเนาะ มันจะเป็น High Res นั่นเอง ก็คือเป็น High Res Texture นั่นแหละครับ ที่เขาอัพแพ็คเพิ่มมาให้ ผมมองว่าถ้าใครใช้การ์ดจอที่ต่ำกว่า สิบหก กิกเนี่ย ที่เขาแนะนำมานะ ก็ไม่ควรอัพหรอกครับ เอาจริงๆ มันแค่ตั้งค่ามาให้เราดีใจว่าเหมือนจะใช้ได้เฉยๆเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเด้งแจ้งเตือนอยู่ดีครับว่ามันใช้ไม่ได้นั่นเองครับ ผมมองว่าไม่น่าเปิด เราอาจจะปรับ preset เป็น Ultra ก็จริง แต่ว่าลด Texture Quality เนี่ยมาเป็น High ธรรมดาน่าจะเหมาะสมมากกว่านะ เห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเตือนเนาะว่าเราใช้ Memory เกิน มันก็ไม่แนะนำนั่นเองนะ แล้วถ้าถามว่าเวลามันไม่แนะนำแล้วยังฝืนแบบใช้อยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เอาตรงๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมลองปรับแล้วก็ลอง test มาเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันจะทำให้ภาพเรากระตุกกระตุกเป็นบางช่วงครับ คืออยู่ดีๆ frame rate มันก็จะ drop ลดลงนั่นเองเนาะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะติด bug เหมือนให้ใช้ได้ แต่ตามจริงแล้วตัวเกมเขาก็บอกครับว่ามันใช้ไม่ได้หรอก คือถ้าต่ำกว่า สิบหก กิกเนี่ยมันก็มันก็ไม่ไหวหรอก เห็นไหมครับ เมื่อกี้ภาพก็กระตุกแล้วนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นการ์ดจอต่ำกว่า สิบหก กิกก็ไม่ต้องใช้ดีกว่า เอาละครับ ก็มาดูการตั้งค่าที่ผมมองว่ามันน่าจะ work แบบ work สุดๆแล้วล่ะ ทั้งงานกราฟิกที่มันไม่ได้แย่ แล้วก็ดูไม่ดีน้ำมันด้วยนะ แล้วก็ตัวงานความคมชัดของภาพที่เราได้นะครับ ผมจะตั้ง preset เป็นที่ Medium เนาะ แล้วทางตัวเกมเนี่ยเขา Upscaling Mode ให้เราเป็น Performance ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเบลอไปนิดนึงครับ ในที่นี้เนี่ยให้เลือกตั้งค่ามาที่ Quality ได้เนี่ยผมว่าก็ work นะ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยคิดว่าตั้งค่าไปที่ เอ เอ็ม ดี Native เอ เอ เนี่ยภาพก็ยังไหวอยู่ ชัดสุดๆ แล้ว frame rate ก็ยังไหวอยู่แน่ๆเลยครับ แต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยถ้าอยากให้ frame rate มันสูงขึ้นก็จะต้องปรับไปอยู่ที่ Quality ก็พอเนาะ ผมว่ามันก็ชัดแล้วล่ะ ทีนี้เนี่ยนี่ก็คืองานภาพของการใช้ Upscaling Mode ไปที่ Native เอ เอ นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปเจอกับ Monster ดูบ้างเนาะว่า frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ประมาณไหน ดูจากงานภาพสิครับ ถ้าเราเป็น Native เอ เอ เนี่ยผมว่าภาพมันคมมากเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งการ์ดจอตัวนี้ก็รันไหวอยู่ที่ หกสิบ นิ่งๆด้วยครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าเจอ Monster ที่แบบเอฟเฟกต์หนักๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ยังไงแล้วมันก็จะต้อง frame rate ลดเหลือที่ประมาณ ห้าสิบ แน่ๆแหละครับ แต่ว่า ห้าสิบ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ลื่นถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ลองดูดีๆครับว่าเรารับได้กับเจ้าตัวงานภาพประมาณไหน frame rate ประมาณไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเพื่อนๆทุกคนล้วนๆเลยครับ เอาละครับ แล้วก็เผื่อจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะ ผมลอง Upscaling Mode เนี่ยเป็นที่ Balance ให้นั่นเองครับ ไม่ได้ลอง Quality นะ ก็ลอง Balance ไปเลยเนาะ Quality Frame Rate มันก็จะสูงกว่า Balance หน่อย แต่ว่าจะน้อยกว่าเจ้า Native เอ เอ นิดนึงนั่นเองครับ โดยพอเราปรับไปที่ Balance เนี่ย ให้ลองดูงานภาพดูนะครับ ผมว่ามันก็ยังไม่ได้แย่นะ มันก็ยังคงสวยงามอยู่ครับ แล้วก็ frame rate ที่ได้เนี่ยก็พุ่งปี๊ดเลยทีเดียวถึงขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าสิบ เลยนั่นเอง นั่นแปลว่าการที่เราปรับ Upscaling Mode เนี่ยลดจาก Native เอ เอ มาที่ Balance เนี่ย เพื่อนๆจะได้ frame rate เพิ่มถึง ยี่ สิบถึงสามสิบ เฟรมเลยนะ โดยที่กราฟิกเราเนี่ยยังคงเป็นมี medium เหมือนเดิม ลิ้นพันกันขอโทษทีครับ มันก็ยังโอเคเหมือนเดิมแหละ เพราะฉะนั้นผมว่า balance เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเพื่อนๆดูงานภาพจากคลิปของผมไปแล้วแบบ เออ มันยังสวยอยู่นะ ผมว่าปรับ balance ดีกว่าครับ เพราะว่ายังไง frame rate ยิ่งสูงเนี่ย มันก็ยิ่งเล่นเกมแล้วรู้สึกดีขึ้นถูกไหม โอเคครับ เรามาปรับกราฟิกไปที่อยู่ระดับ High กันบ้างเนาะ ในที่นี้เนี่ยเราก็เปิด Frame Generation เหมือนเดิม แล้วก็ Upscaling Mode เนี่ยผมจะยังคงใช้ Balance เหมือนเดิมเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าภาพในการปรับเป็น Balance เนี่ยมันก็โอเคนะ คือมันไม่ได้ดูเบลออะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันก็สวยดีเนาะ แลกกับ frame rate ที่ได้มาเนี่ยผมว่าก็ work เลย พอเราปรับขึ้นมาเป็น High เนี่ย frame rate เนี่ยเหมือนจะลดลงจาก Medium อยู่ที่ประมาณ สิบ เฟรมในบางจังหวะนั่นเองครับ สิบ เฟรมที่ว่าเนี่ยจริงๆมันไม่ได้น้อย แต่ว่ากราฟิกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็สวยงามขึ้นจริงๆนะ แถมอีกอย่างหนึ่ง frame rate ของเราเนี่ยมันเลยมันเยอะอยู่แล้วครับ พอมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยลดลงมาอีกสัก สิบเนี่ยเหลือสัก เจ็ดสิบ มันจะเป็นอะไรไปล่ะถูกไหมครับ เจอ monster ที่เอฟเฟกต์หนักๆลดลงไปเหลือ หกสิบ มันก็ยังคงลื่นอยู่นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปปรับเลือกใช้กันนะ ถ้าอยากได้เอฟเฟกต์หรือว่าถ้าอยากได้ frame rate ที่มันดีขึ้นหน่อยเนี่ยผมมองว่าปรับ Lowest แล้วก็ใช้เจ้าตัวปรับให้มันเบลอสุดๆเนี่ยก็จะได้ frame rate ที่มากที่สุดนั่นเองเนาะ แต่ว่าเราจะรับกับงานภาพได้หรือเปล่าเนี่ยก็ลองชั่งใจกันดูอีกทีนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่าการ์ดจอค่ายแดง Rx หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที กับเกม Monster Hunter Wilds ผมมองว่ามันเล่นได้ลื่นเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้การ์ดจอค่ายแดงเนี่ย ผมก็ตอบไม่ได้ว่า driver ไหนเนี่ยเวอร์ชันไหนมันดีที่สุด driver เวอร์ชันไหนมันเสถียรที่สุด เขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเอง หรือว่าคนที่ใช้การ์ดจอค่ายแดงอยู่แล้วเนี่ย อาจจะต้องมีประสบการณ์การใช้ driver แต่ละเวอร์ชันกันเองนะ สมมุติว่าเราใช้เวอร์ชันนี้แล้วโอเคมันนิ่งดีไม่มีปัญหา คุณก็ใช้เวอร์ชันนั้นต่อไปก็ได้ ถ้าเราอัพแล้วมีปัญหาเราก็ถอยลงมาเท่านั้นเองครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมหวังว่าคนที่ยังถือการ์ดจอในมือค่ายแดงอยู่แล้วเนี่ยจะนำไปปรับตั้งค่ากันได้นะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อการ์ดจอลองไปชั่งใจกันดูนะครับ ว่าเราจะใช้การ์ดจอค่ายแดงหรือค่ายเขียวดี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ท้ายคลิปไว้นะครับสำหรับการ test ค่ายเขียวครั้งที่แล้วเนาะแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเราจะใช้การ์ดจอใบไหนดี เพราะความแรงเนี่ยมันก็อยู่กันคนละระดับด้วยส่วนราคาเนี่ยมันก็คนละอย่างด้วยเนาะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมของราคาการ์ดจอมือสองได้ในกลุ่ม Facebook นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
お疲れ様でした。相変わらずお見事ですね。